สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับ iDay สุรินทร์นะคะ พรนะคะนภาพรทัศนภักดิ์นะคะ Executive Business Partner นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ Business Coach ของพรก่อนนะคะ ติ๊กพนิพาบุญแสนลันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Business Coach ของพรด้วยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอทุกท่านในวันนี้เลยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า บียอนด์ เอ็ม-เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ บียอนด์ เอ็ม-เอ็กซ์ นะคะของเรามีสโลแกนที่ชื่อว่า Feel the Burn นะคะสำคัญยังไง ดียังไง ทำไม ถึงต้องทานนะคะ MX เนี่ย ถ้าเราเห็นกล่องแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่า เป็นผู้หญิงทานได้ไหม หรือแบบ กล่องมันรู้สึกต้องออกกำลังกายเหรอ ทานแล้วต้องไปออกกำลังกายเหรอ อย่างนี้นะคะ ทีนี้วันนี้พรก็จะมาเล่าเลยนะคะว่าใครทานได้บ้างนะคะ MX ของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานได้ทุกคนนะคะ ที่ต้องการให้ร่างกายของตัวเองอึด แข็งแรง ทน นะคะ ฟิตนะคะ หรือกระชับกล้ามเนื้อ ใครที่อยากมีแบบนี้บ้างคะ ใครบ้าง ใครบ้าง ใครบ้างอยากมีแบบนี้นะคะ ก็ทุกคนเลย ถูกต้องไหมคะ เนาะ ทุกคนก็อยากมีร่างกายที่แข็งแรง อยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง อยากมี ความอึด อยากมีความฟิตในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากแบบร่างจะหุ่นกระชับอะ คือทุกคนแบบพื้นฐานเป็นแบบนี้กันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้พรก็เลยจะบอกว่าทุกคนที่อยากเป็นแบบนี้ทานได้นะคะ ทีนี้ถ้าการทานได้แล้วทานได้แล้วมันดียังไงนะคะ มัน มีส่วนผสมอะไรยังไงเนาะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ เรามาดูว่า ส่วนผสมของเราเนี่ยได้รับสิทธิบัตรด้วยนะคะ ได้รับสิทธิบัตรมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ในเรื่องของการผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันคือพิกโนจินอลแล้วก็อาร์จินีนนะคะ ซึ่งในสัดส่วนที่เฉพาะเลยของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่เหนือกว่าในเรื่องของ Feel the Burn เนี่ยคืออะไรนะคะ เสริมการไหลเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยได้รับ ออกซิเจนในปริมาณที่แบบดีขึ้นนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายได้นานขึ้นเผาผลาญดีขึ้นนะคะ กระชับกล้ามเนื้อคลายความเมื่อยล้า อันนี้คือผลลัพธ์ที่เหนือกว่าในเรื่องของการที่เราได้รับสิทธิบัตรนี้มานะคะ ทีนี้มาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมหลักๆของเราเลยก็คือผงถั่งเช่านะคะ ผงถั่งเช่าเนี่ยเป็น สายพันธุ์ต้นกำเนิดจากทิเบตนะคะ ซึ่งสายพันธุ์ต้นกำเนิดจากทิเบตเนี่ยจะพิสูจน์ในระดับ DNA เลยนะคะ เราจะไม่ได้มาบอกว่าของเรามาจากทิเบต แต่เราจะบอกว่าเราอะมาจากทิเบตจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องไปเก็บมานะคะ การที่ไม่ต้องไปเก็บมาคืออะไร คือการปลูกเองนะคะ การเพาะเลี้ยงเอง แล้วการเพาะเลี้ยงเองเนี่ย ถ้าเพาะเลี้ยงโดยแบบอยู่ดีไปเปิดฟาร์มเพาะเลี้ยงเองเลยเนี่ย มันก็ไม่น่าทานนะคะ เราก็ต้องมีสิทธิบัตรด้วยนะคะ เราก็เลยมีสิทธิบัตรในการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าแบบออร์แกนิกนะคะเนาะได้รับตรงนี้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ จากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิและออกซิเจนนะคะ ให้เสมือนเป็นแหล่งที่กำเนิดเนาะจากยอดเขาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ผู้ที่ทานมังสวิรัติเนี่ยก็ทานได้เหมือนกันนะคะ สะอาดปลอดภัยแล้วก็เข้มข้นมากๆด้วยนะคะ ประสิทธิภาพเหนือกว่าถั่งเช่าทั่วไปถึง 5 เท่าเลยนะคะทุกท่าน แล้วยังเป็น 100% DNA Certified เนาะจาก USA Organic ด้วยนะคะ แล้วก็ Vegetarian นะคะ ก็คือมังสวิรัติทานได้นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของงานวิจัยอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเป็นการงานวิจัยพิกโนจินอลนะคะ คือเพิ่มพลังฟิตนะคะ พิกโนจินอลเราจะเคยได้ยินจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่พี่เอพูดถึงPerfect Radiance ใช่ไหมคะ เราจะมีพิกโนจินอลด้วย MX ของเราก็มีพิกโนจินอลด้วยค่ะ เพิ่มพลังฟิตได้ด้วยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย เพิ่มความอึดทนนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ ถ้าใครที่อยากรู้ว่ามันเพิ่มจริงหรือเปล่านะคะ ลองไปวิ่งให้เร็วขึ้นนะคะ วิ่งอ่ะ วิ่ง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  แล้วดูซิว่าจะเร็วขึ้นไหม หรือลองไปวิดพื้นนะคะ จะวิดพื้นได้นานขึ้น ปกติวิดพื้นได้แค่ 10 ครั้งอย่างเงี้ย ลอง challenge ตัวเองสัก 20 ครั้ง คือทาน MX ก่อนแล้วก็ไปวิดพื้นอย่างงี้นะคะ หรือ ทำให้ซิทอัพได้มากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือเพิ่มพลังฟิตนะคะ แล้วทีนี้มาดูส่วนผสมถัดไปนะคะ ก็คือโสมสกัดนะคะ โสมสกัดจากแหล่งเพาะในประเทศจีนนะคะ สู่โรงงานสกัดที่ประเทศอิตาลีนะคะ ตรงนี้ก็คือ เป็นเหมือนเป็นความเชี่ยวชาญที่มากกว่า 100 ปีเลยนะคะ มั่นใจมากๆนะคะ แล้วก็สกัดรากโสมขาวแห้งเนี่ยด้วยน้ำไร้ประจุนะคะ เพื่อได้สารสำคัญแบบเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็ควบคุมคุณภาพแล้วก็ความสะอาดปลอดเชื้อปนเปื้อนนะคะ ตามมาตรฐานตำรับยาของยุโรป แล้วก็สหรัฐอเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ว้าวไหมคะ อันนี้คือส่วนผสมนะ ส่วนผสมถัดไปนะคะ ไลโคปีนค่ะ ไลโคปีนนะคะ คือสารต้านอนุมูลอิสระของกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะ ซึ่งพบมากในผลมะเขือเทศนะคะ เราไปทานมะเขือเทศเยอะๆนี่เราจะได้ไหม เราต้องทานเท่าไหร่มาฟังนะคะ ลดมะเขือเทศนี่ช่วยเรื่องอะไร ลดการหอบหืด ระหว่างการออกกำลังกายค่ะ เสริมการทำงานของระบบหลอดเลือดและหัวใจนะคะ แล้วก็ต้านความเสื่อมความร่วงโรยของผิว แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะคะ คืองานวิจัยเราเนี่ย พบว่าใน 1 ซองของ MX นะคะ มีสารอาหารที่แบบ ที่เป็นในเรื่องของไลโคปีนเนี่ย 6 มิลลิกรัมนะคะ ใกล้เคียงกับที่พบในมะเขือเทศราชินีเนี่ยถึง 35 ผลด้วยกัน ทานได้ไหมคะ 35 ผล ถ้าเป็นอย่างพรเองทานไม่ได้ เพราะเป็นคนทานมะเขือเทศไม่ได้เลยนะคะ เนาะ อันนี้คือทาน MX ง่ายกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ มีอาร์จินีน 1.5 กรัมเนี่ยที่ใกล้เคียงกับ ไข่ไก่นะคะ ที่พบในไข่เนี่ยถึง 5 ฟองด้วยกันนะคะ ว้าวเนาะ เราทาน MX เนี่ยเราได้ครบแล้วเนี่ย นะคะ ทีนี้ ส่วนผสมหลักๆที่สำคัญแล้วนะคะ พรจะมาบอกในส่วนของการรับประทานละ การรับประทานเนี่ยวันละ 1-2 ซองนะคะ สำหรับเสริมสมรรถนะร่างกายนะคะ วันละ 1 ซอง คือถ้าใครอยากเสริมอะ แค่เสริมสมรรถนะร่างกายนะคะ วันละ 1 ซอง กินหลังอาหารมื้อใดก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มหรือแบบระยะเวลาที่เราฝึกซ้อม ท่านไหนที่แบบโอ้ยเริ่มแรกๆอยากซ้อมก่อน เอาวันละ 1 ซองนะคะ แต่ถ้าจะ boost up ร่างกายนะคะ เติมเต็มประสิทธิภาพ อยากวิ่งด้วย อยาก cardio อยาก weight อยาก bodyweight อยากทำหลายๆอย่างในวันเดียวกันนะคะ แนะนำ2ซองนะคะ ก็คือทานวันละ2ซอง เช้า1ซองนะคะ แล้วก็ตอนเย็นอีก1ซอง เพื่ออะไร เพื่อคลายกล้ามเนื้อ เพื่อให้พรุ่งนี้เราไปออกหนักได้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ ทีนี้เรามาดู อันถัดไปเลยนะคะ คือว่าเวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆ สังเกตว่าเราจะหายใจ หายใจ หายใจคือเอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมคะ ทีนี้เทคโนโลยีของเรานะคะ ได้เป็นเทคโนโลยีที่เป็นสิทธิบัตรคือการเพิ่มค่า VO2 max นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องค่า VO2 max เนี่ย เราอะค่ะ มันไกลตัวเรามากเมื่อก่อน แต่พอตอนหลังๆมานี้นะคะ เราเริ่มเห็นคนที่แบบ มีเรื่องของ VO2 max มาเยอะมากๆ เราก็เข้าไปอ่านนะคะ เราก็อ๋อ แปลว่าเวลาที่เราเนี่ยออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเราหายใจได้เร็ว หายใจได้นาน หายใจ คือมันก็คือค่า VO2 max เนี่ยแหละเนาะ ทีนี้มันสำคัญยังไงนะคะ เขาบอกว่าสารอาหารที่ทำให้เพิ่มการออกกำลังกายเนี่ย จะไปกระตุ้นในการสร้างไนตริกออกไซด์ค่ะ ที่ช่วยให้หลอดเลือดเนี่ยคลายตัวนะคะ คือหลอดเลือดมันจะคลายตัวหดตัวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้พอหลอดเลือดเราเนี่ยมันคลายตัว เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะ จะนำส่งออกซิเจนเนี่ยเข้าไปสู่กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ทำให้การออกกำลังกายได้นานขึ้น อึดขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกว่า สควอตได้นานขึ้น เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เรา bodyweight ปกติแบบแค่เซตเดียวเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว แต่ทีนี้พอทาน MX นะคะ ไปได้ 3-4 เซตเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้ถาม upline พรได้นะคะ ไปทุกวันนะคะ <laughs> แซวๆนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้า เขาบอกว่าเริ่มต้นวันละ1ซองเนี่ยเพิ่ม VO2 max ยังไงบ้างนะคะ ถ้าก่อนกินนะคะก่อนกินกับหลังกินเนี่ยจะบอกว่าค่า VO2 max เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุด 170% ค่ะอันนี้คืองานวิจัยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมีค่า VO2 max เพิ่มนะคะให้ทานก่อนออกกำลังกายนะคะ มาดูประสิทธิภาพในการออกกำลังกายถ้าเพิ่มขึ้นแล้ว มีอาสาสมัครของเรานะคะเราไปเหมือนไปทำงานวิจัย กับอาสาสมัครนะคะบอกว่าถ้าทานไปแล้วเนี่ยเห็นผลยังไงบ้างใน2สัปดาห์นะคะเขาบอกเลยว่า 91% เนี่ย ใช้กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะคะไม่เมื่อยล้า 85% ออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะ 82% ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะโห เนี่ยแหละค่ะคือจุดที่ทำให้คนที่อยากมีสุขภาพดีคนที่อยากออกกำลังกายหันมาทาน MX มากขึ้นนะคะเนาะเราก็อยากมีร่างกายที่แข็งแรงอยากอึดอ่ะเราไม่อยากเหนื่อยไม่อยากแบบ หยุดกลางคันอะไรอย่างนี้นะคะเราอยากฟิตเนาะทีนี้สุขภาพองค์รวมดีขึ้นเป็นยังไงบ้างอาสาสมัครของเราก็เหมือนกันค่ะรู้สึกชัดเจนได้ภายใน2สัปดาห์ค่ะแล้วก็ดียิ่งขึ้นต่อเนื่องด้วยนะคะมาดูว่าดียิ่งขึ้นต่อเนื่องยังไงนะคะวีคแรกเนี่ย 67% คือรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋านะคะ 83% รู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋าเหมือนกันแต่ 92% นะคะใน4วีคนะคะคือ 83% ใน2วีคพอ4วีคนะคะอันนี้คือการแบบเห็นผลต่อเนื่องคือพอครบ4วีคอะค่ะ 92% ท่านโอ้โหสดชื่นกระปี้กระเป๋าขึ้นคือถ้าใครออกกำลังกายแล้วรู้สึกสดชื่นอยากออกต่อเนาะพรุ่งนี้แต่ถ้าออกกำลังกายแล้วเหนื่อยแล้วเพลียค่ะไม่อยากออกต่อแน่นอนกลายเป็นว่าขออ้วนต่อดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะไปกินง่ายกว่าเนาะแต่ทีนี้พวกเราอะทำไมถึงอยากออกกำลังกายเพราะเรามีตัวช่วยไงเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของ สุขภาพโดยรวมดีขึ้นเป็นยังไงบ้างในวีคแรกนะคะ 69% บอกว่าสุขภาพโดยรวมดีขึ้นนะคะในวีคที่2 84% เลยค่ะบอกว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะแต่ในวีคที่4ค่ะ 90% เลยนะคะสุขภาพโดยรวมดีขึ้นคือฟังแค่นี้เราก็แบบอยากไปฉีกซองทานหรือยังคะ อยากแล้วเนาะ ทีนี้ฟิตขึ้นเบิร์นได้นานฟื้นตัวเร็วเป็นยังไงนะคะ เรามาดูว่าเห็นผลชัดเจนภายใน2สัปดาห์แล้วก็ดียิ่งขึ้นต่อเนื่องเหมือนที่พรบอกเมื่อกี้เลยก็คือในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อดีขึ้นนะคะไม่เมื่อยล้าวีคแรกเนี่ย 71% เลยนะวีคที่2เนี่ย 80% แล้ววีคที่3 91% ค่ะโอ้โหว้าวมากๆมาดูในเรื่องของออกกำลังกายได้นานขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยล้าเนี่ยวีคแรก 72% วีคที่2 80% วีคที่4ค่ะ 85% ออกกำลังกายได้นานขึ้นไม่เหนื่อยล้าโอ้โหนะคะแล้วก็การฟื้นตัวเร็วอันนี้สำคัญมากๆนะคะมาดูวีคแรก 63% ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น 75% ใน week ที่ 2 แล้วก็ 82% ใน week ที่ 4 คิดดูว่าถ้าเราทานต่อเนื่องแล้วออกกำลังกายต่อเนื่องค่ะ มันจะทำให้เราอยากออก อยากไปต่อ น้ำหนักเริ่มลด มวลร่างกายเริ่มดี กล้ามเนื้อเริ่มมา เราก็อยากไปต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีเสริมแบบยังไม่ได้มีตัวช่วยมันก็จะทำให้เราร่อง 11 กำลังจะมาอย่างเงี้ย แต่เหนื่อยก่อนเพลียก่อนอย่างเงี้ย มันก็ไม่มาแล้วถูกไหมคะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะทาน MX นะคะ ทีนี้ถ้ามันดีขนาดนี้นะคะ อะไรอะไรก็ดีแบบฟิตดีขนาดนี้ แล้วมันตกค้างไหม มันจะทำให้เราแบบเป็นอะไรไหม เราทานแล้วเราจะเป็นอะไรไหมนะคะ เราก็มีสิทธิบัตรแล้วก็รางวัลระดับโลกมาการันตีให้ท่านเลยนะคะ คือมันเยอะมากๆนะคะ เต็มสไลด์เลย เต็มสไลด์เลยนะคะ แล้วก็จะขอแบบเล่าอย่างอันแรกนะคะ พรก็เล่าไปเลย USDA ในเรื่องของสิทธิบัตรครอบคลุมประโยชน์สุขภาพด้านต่างๆ 1 และ USDA สิทธิบัตรเพาะเลี้ยงถั่งเช่าแบบออร์แกนิก รางวัล สารสกัดจากพืชที่ให้ประโยชน์ทางการแพทย์ รางวัลผลงานวิจัยยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรม รางวัลยอดเยี่ยมนวัตกรรมสุขภาพและความปลอดภัย GMP มาตรฐานการผลิตนะคะ แล้วก็อยู่ในหนังสือ PDR ด้วย ปลอดภัยเหมาะคู่ควรกับท่านแล้วยังคะ คู่ควรแล้วยัง <laughs> คู่ควรแล้วนะคะ ทีนี้มาดูจุดเด่นนะคะ จุดเด่นๆเลยว่าทำไมนะคะ ของเราถึงดี แล้วก็มีคนทานแล้วเห็นผลแล้วชัดเจนขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวพอครบอีกสักประมาณ 6 week นะคะ 6 week คืออะไร เรารอติดตามนะคะ จะมีทุกๆ จะมี เขาเรียกว่า บุคคลนะคะ ที่มีร่างกายฟิตและเฟิร์ม ปรากฏตัวในโซเชียลแบบเยอะมากๆนะคะ ทุกท่านโปรดติดตามนะคะ มาดูจุดเด่นกันนะคะ จุดเด่นตอบโจทย์ในเรื่องความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะ จะบอกว่าคนที่ไม่ชื่นชอบการออกกำลังกาย แต่พอมาทาน MX น่ะ รู้สึกว่าตัวเองฟิตฟิตขึ้นบันไดทำไมขึ้นลงได้ไม่เหนื่อยเลยเนี่ย ก็หันมาอยากออกกำลังกายนะคะ อันนี้คือดีสำหรับคนที่ไม่อยากออกกำลังกายนะ อยากจะ แล้วก็หันอยากจะมาออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าใครที่แบบชื่นชอบอยู่แล้วนะ ยิ่งตรงจุดเลยนะคะ คุณทานเลยนะคะ จะทำให้ร่างกายทั้งชายและหญิงเนี่ยฟิตดี burn ดีนะคะ แล้วก็เพิ่ม VO2 max ได้ด้วยเนาะ มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะคะ เป็นบทพิสูจน์จากงานวิจัยเยอะแยะมากมาย พูดแบบวันนี้ก็ยังรายละเอียดยังมีแบบโหยังอีกเยอะอะ อยากจะรู้เรื่องไหนแบบ แต่ละส่วนผสมเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ยังมีอยู่อีกนะคะ พูดวันนี้ไปก็ไม่จบเนาะ แต่ขอเท่านี้ก่อนนะคะ แบบว้าวๆเท่านี้ก่อน ทีนี้มาดูในส่วนของถ้าเราว้าวขนาดนี้แล้วอะในท้องตลาดล่ะ เขาจะมีมาไหมนะคะ เราจะไปหาซื้อถั่งเช่าที่อื่นกินได้ไหม แล้ว รู้สึกว่า จะไม่ต้องกินของเราก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พรก็เลยไปสืบหาไปค้นหามาค่ะ จากเว็บไซต์ที่ search เข้าไปแล้วเจอเลยนะคะ คือเป็นเว็บไซต์ที่พร search หาว่าถั่งเช่าที่ คนทานเยอะที่สุดนะคะ เลือกมา 10 อันดับเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้เรียงลำดับหรอก แต่ว่าเป็น 10 รายชื่อที่เป็นถั่งเช่าที่เราทานกันอยู่ที่คนเขานิยมทานกันอยู่นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นถั่งเช่าของผสมเห็ดหลินจือนะคะ มาตรฐานยุโรปเนาะ คอดิซินะคะ คอดิซินะคะ คือเป็นถั่งเช่าที่ดีที่สุดสูตรใหม่ปี 2020 นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นถั่งเช่าเกรดพรีเมียมผสมกับผสมสมุนไพรเห็ดหลินจือนะคะ อันนี้เขาจะเน้นในเรื่องของสมุนไพรชั้นนำ แล้วก็มีแพทย์หญิงคนหนึ่งมาการันตีนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะคะ มี 30 แคปซูลนะคะ อันนี้คือคอซิตี้นะคะ อันที่2นะคะ ถั่งเช่าขวดสีทองของอาจารย์วิโรจน์นะคะ ถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ คือเราเคยได้ยิน ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ คอดี้พัสเนาะ เป็นถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์นะคะ ที่หลายท่านก็เคยได้ยินเนาะ คอดี้พัสนะคะ เป็นเขาบอกว่าคือหญ้าหนอนถั่งเช่าทิเบตนะคะ เป็นถั่งเช่าผสมกาแฟนะคะ ที่มีการรับรองนะคะ จากฮาลาลนะคะ แล้วก็มีดาราที่โฆษณาเยอะเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา 1,590 บาทนะคะ ทานได้ 30 วันนะคะ 30 แคปซูลเนาะ อันถัดไปนะคะ ถั่งเช่าจากอาจารย์ชม จตุพลนะคะ อันนี้เป็นถั่งเช่ายี่ห้อออร์แกนิกนะคะ 100% นะคะ พัฒนาสายพันธุ์แบบจากทิเบตนะคะ ก็มีอย.ด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าราคา 899 บาท 30 แคปซูลนะคะ อันถัดไปนะคะ คอดี้ไทยนะคะ ถั่งเช่าการเป็นถั่งเช่าเพาะเลี้ยงสายพันธุ์ทิเบตแท้นะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิบัตร นะคะ ได้รับสิทธิบัตรแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเชื้อรานะคะ มาการันตีอยู่นะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่สำหรับท่านชายนะคะ มีสำหรับท่านชายสำหรับท่านหญิงด้วย ราคาเบาๆนะคะ 7,000 บาทนะคะ ทานได้ 30 แคปซูลนะคะ ทีนี้มาดูถั่งเช่าตัวถัดไปนะคะ ถั่งเช่าขวดสีน้ำตาลนะคะ ภูมิถั่งเช่าค่ะ ขวดสีน้ำตาลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นถั่งเช่าที่สกัดจากถั่งเช่าสีทองนะคะ ผ่านการเพาะเลี้ยงในประเทศไทยนะคะ เหมาะกับวัยชรานะคะ ราคา 800 บาทนะคะ มี 80 แคปซูล แล้วก็อันถัดไปนะคะ ไฮบาลานซ์นะคะ เป็นถั่งเช่าอยู่ที่วัตสันนะคะ ซื้อได้นะคะ กล่องสีขาวนะคะ สกัดจากเห็ดถั่งเช่าบรรจุในรูปของแคปซูล กล่องพกพาง่ายนะคะ อันนี้ราคา 950 บาท 30 แคปซูลนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ถั่งเช่า คอร์ดี้แอลนะคะ เป็น โดยมีคนคนหนึ่งเนาะ เป็นคนทำนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้มา ก็เลยมาทำตัวนี้ขึ้นนะคะ ก็เป็นถั่งเช่าแบบออร์แกนิกนะคะ ราคา 2,650 บาท 100 แคปซูลนะคะ ตัวถัดไป คอร์ดิเซปนะคะ เป็นถั่งเช่าสำหรับท่านชายโดยเฉพาะเลยนะคะ คือผสมโสมเกาหลีด้วยนะคะ แล้วก็มี L-อาร์จินีนด้วยนะคะ เหมาะสำหรับหนุ่มๆที่อ่อนแอนะคะ แล้วก็ เหมือนแบบเน้นคุณผู้ชายเลยนะคะ ตัวนี้ราคา 590 บาทนะคะ มี 36 แคปซูลนะคะ อันนี้คือ คอร์ดี้พลัส เอ็ม ตัวที่ 9 นะคะ ถั่งเช่า ไฟโตโกรนะคะ เป็นกล่องสีเขียวนะคะ อันนี้คือเน้นในเรื่องของ สมุนไพรด้วยนะคะ มีถั่งเช่าเป็นส่วนผสมนิชาเอมนะคะ จากประเทศโปรตุเกสนะคะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบถั่งเช่านะคะ แล้วก็สมุนไพรที่มีส่วนในการต้านเชื้อแบคทีเรียในปากนะคะ บำรุงผิวด้วยราคา 370 บาทนะคะ แล้วก็มาดูถั่งเช่าของ คอร์ดิแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นถั่งเช่าสีเขียวนะคะ ใช้โรงงานผลิตสื่อถั่งเช่าเนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยคือ GMP นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูไตแบบเรื้อรังเนาะ ภูมิแพ้นะคะ แล้วก็มีคนเป็นกันเยอะในเวลาเปลี่ยนฤดูก็เลยมีถั่งเช่าตัวนี้ขึ้นมาราคา 2,400 บาทนะคะ 60 แคปซูลนะคะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้ท่านดูนะคะ คือเราเห็นถั่งเช่าเยอะมากๆ แล้วให้เรานะคะเข้าไปดูวัตถุดิบแต่ละตัวเลยค่ะ ว่าเป็นมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ ทำให้เรามั่นใจที่จะทานได้มากน้อยขนาดไหนเนาะ อันนี้พรเอามาให้ทุกท่านเปรียบเทียบก็คือ10ตัวเลยนะคะ ก็ ทาน MX เนี่ยจะบอกว่าดีที่สุดแล้วค่ะ ราคาของเราคือกล่องละ 1,800 บาท แล้วก็สมัครสมาชิกเนี่ย ฟรีด้วยนะคะเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ MX เนี่ยก็อยู่ในWelcome Set เราด้วยนะคะ ทีนี้ถั่งเช่า M <laughs> ทีนี้นะคะ MX ของเราเนี่ยดีมากๆแล้วเนี่ยมีผลลัพธ์ไหมนะคะ มีค่ะ มีผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์จากตัวเองเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พอนะคะทาน m-ex ช่วงที่ออกกำลังกายแบบอย่างหนักนะคะ ช่วงนั้นแบบโอ้โหแบบออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่าทานไปแล้วเนี่ยทำให้เราฟิตได้นานขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าท่านไหนที่แบบยังไม่เคยลองความฟิตของตัวเองนะคะ ต้องทาน m-ex แล้วไปลองฟิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการแบบซิทอัพก็ได้หรือวิ่งก็ได้หรืออะไรก็ได้ มันจะทำให้ท่านทำได้นานขึ้นนะคะ ปัจจุบันค่ะ คือแบบ firm มากนะคะ บอกเลยนะคะ อันนี้นะคะผลลัพธ์ถัดไปนะคะ ก็คือท่านชายที่อยู่เคียงข้างพรนี่เองนะคะ เขาทานแล้วเขาก็เข้ายิมนะคะช่วงที่เข้ายิมก็คือ เห็นผลชัดมากๆนะคะ เราไม่ได้โฟกัสน้ำหนักเนาะ แต่เราโฟกัสที่การอึด การแบบกล้ามเนื้อไม่ปวดกล้ามเนื้อ ทำให้เราอยู่ยิมได้นานขึ้น แล้วก็ทำให้จบกระบวนการนะคะ ทำจบเซตอะไรเงี้ย แล้วพอจบเซตกลายเป็นว่ากระบวนการของการฟิตนะคะ ของการ burn ในร่างกายคือมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เหนื่อยกลางคันอย่างนี้เนาะ ปัจจุบันก็หล่อ firm นะคะ ทีนี้ m-ex นะคะ พกพาง่ายๆมากๆเลย ช่วงที่ไปต่างประเทศนะคะ ถ้าไม่มี m-ex นี่คือเหนื่อยมากๆบอกเลยนะคะ ขึ้นเครื่องลงเครื่องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอากาศด้วยนะคะ ช่วงนั้นไปเกาหลีนะคะ พรพก m-ex ไปด้วย ปรากฏว่านะคะ เราสามารถที่จะเดินได้นาน ไม่เหนื่อย ไม่เพลีย มีความสุขกับการเที่ยวทริปนั้นอย่างมีความสุขเลยนะคะ ทีนี้มาดู บุคคลที่ไม่ใช่เราละ อันนี้เป็นพี่ท่านหนึ่งนะคะ เป็นพี่ที่ทาน m-ex แบบโอ้โห ทานแบบ คือยอมอะไรก็ได้แต่อย่าขาด m-ex แกบอกอย่างนี้เลยนะคะ ออกกำลังกายมีอยู่ช่วงหนึ่งแกบอกว่าทานมาแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ก็เลยมาหมดค่ะ m-ex หมดนะคะ ก็เลยลองออกกำลังกายดูก็วิ่งเหมือนเดิมค่ะ วิ่งลู่เหมือนเดิมนะคะ ปรากฏว่าเหนื่อยค่ะ พี่บอกว่าไม่ไหวแล้ว คือพี่ท่านนี้ 50 อัพแล้วนะคะ จะ 60 แล้วว่า แต่ยังสวยยัง firm อยู่เลยนะคะ อันนี้คือไอดอลน้องมากๆในเรื่องของหุ่น firm นะคะ คือพอพูดเรื่องความ firm พี่ท่านนี้จัดเต็มเลยค่ะเนาะ m-ex ครั้งละคือ 10 กล่องขึ้นไปอ่ะ นะคะ ทานแบบว่าคือสุดๆอ่ะ ท่านถัดไปนะคะ อันนี้เป็น ท่านผอ.ของเราเองเนาะ ก็คือว่าพรน่ะไม่เคยเจอก่อนหน้านี้จริงๆ แต่เคยเจอท่านที่ firm แล้ว <laughs> นะคะ ท่านไปทำอะไรมานะคะ m-ex นั่นเองนะคะ คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเนาะ ผิวดีขึ้น ผิวใสขึ้นนะคะ ที่สำคัญผมเลยค่ะ ผมแบบว่าหนาขึ้นนะคะเนาะ ท่านถัดไปนะคะ ก็คือเป็นสามีของ บิดโค้ชของเรานะคะ คือ firm มากๆนะคะ แล้วก็เห็นในเรื่องของการแบบ ทานทุกวัน ทานให้เราเห็นความ นะคะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าอุ๊ยทำไมไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้น่ะแบบน้าหงาเนี่ยอ้วนอย่างงี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เราเจอแต่แบบที่แบบ firm แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดูแลตัวเองดีจังเลยนะคะซึ่งเคล็ดลับก็คือมี MX อยู่ด้วยนะคะ ถัดมาเลยนะคะน้าเหนียงของเรานั่นเองนะคะสามีทานแล้วภรรยาก็ทานเหมือนกันนะคะดูแลตัวเองชอบวิ่งชอบแบบ adventure เหรอในครอบครัวนะคะก็ชอบกิจกรรมแบบนี้พอได้ MX เข้ามาแล้วเนี่ยทำให้หุ่น firm ขึ้นด้วยผิวดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ไปได้ทุกกิจกรรมที่คือไป เหนือใต้ออกตกนี่ไปมาหมดแล้วนะคะในเรื่องของการไปวิ่งไปอะไรอย่างนี้เนาะ ถัดไปนะคะก็เป็นบรรดา upline ของพรเองนะคะก็อย่างติ๊กอ่ะโห firm มากๆนะคะคือนางนี่แบบว่า เป็นชื่อแล้วตอนนี้เป็นอะไรที่แบบว่า clean ด้วยนะคะแล้วก็หุ่น firm มากเป็นคุณแม่ลูกสองที่สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็มี MX เป็นเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้เลยนะคะท่านถัดไปนะคะสุดสวยของผู้นำสุรินทร์ของเราอีกท่านหนึ่งนะคะพี่เพชรนะคะสวยมากๆตอนนี้นะคะผิวสวยมากเลยมีเคล็ดลับก็คือ MX นะคะเราไม่รู้เลยถ้าท่านไม่ถ่ายรูปพุงมาให้เราดูนะคะว่าท่านเนี่ยลดหายไปแบบโหเยอะมากๆนะคะเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็มีพุงนะคะแล้วพี่เพชรเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนอ้วนนะแต่เราเห็นคือ firm ไงเราแบบโอ้โหคือเราอะแค่มองภายนอกแล้วก่อนกิน MX นะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะ firm ได้อีกแต่กลายเป็นว่าเรา firm ได้อีกเราสวยได้อีกเนาะท่านถัดไปนะคะก็คือคุณแม่ลูกแฝดนั่นเองนะคะพี่นานะคะทานจนแบบว่าได้ไปเป็นเทพีไม่ใช่นะคะคือเป็นคุณแม่ดีเด่นไปเลยนะคะ <laughs> คือสวยมากๆนะคะตอนนี้สวยและมีความสุขมากๆเคล็ดลับก็มี MX อยู่ด้วยนะคะท่านนี้นะคะเป็นคุณนิวนะคะที่เมื่อก่อนเราเห็นคือท่านจะแบบว่ามีร่างกายที่อวบอั่นมากๆแต่พอได้เข้าโปรแกรมกับบริษัทที่ทาน MX เนี่ยโอ้โหหุ่น firm มากๆสวยมากๆนะคะแล้วก็ หลายๆท่านนะคะที่ ร่วมโปรเจกต์นะคะแล้วนักกีฬาที่ออกกำลังกายนะคะอย่างท่านนี้นะคะเป็นพนักงานบริษัทนะคะโอ้โห คือแบบเราเห็นแล้วโหพี่สุดยอดเลยนะคะพี่ทาน MX จนทำให้ เป็นไตรกีฬาค่ะแล้วก็อึดมากๆนะคะในเรื่องของถ้าจะเอาความอึดอะคือนักกีฬาค่ะเขาบอกว่าถ้า challenge ได้อีกสัก5นาทีหรือ challenge ได้แบบเป็นนาทีอะก็ถือว่าสุดยอดมากๆอันเนี้ยเพิ่มให้ท่านเนี่ยอึดขึ้นนะคะ ทำเวลาในการแข่งขันได้ดีขึ้นนะคะเนาะอันนี้คือการันตีในเรื่องของนักกีฬาก็ทานได้นะคะซึ่งปราศจากสารโดปนั่นเองนะคะแล้วถ้าคนแก่ล่ะทานได้ไหมนะคะคนแก่ก็ทานได้นะคะอย่างป๊าท่านนี้นะคะ มีโรคประจำตัวเยอะเลยนะคะ แต่ทาน m-ex เนี่ยทำให้เพิ่มในส่วนของออกซิเจนนะคะ แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยเหมือนองค์รวมเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพของสมรรถนะทางร่างกายเราเนี่ยคือของผู้ชายเนี่ยคือดีขึ้นเลยนะคะเนาะแล้วเด็กล่ะทานได้ไหมนะคะ อันนี้คือเป็นคุณน้องของเรานะคะ อายุ 20 ต้นๆนะคะ ก็ทานได้นะคะ เมื่อก่อนนะคะเป็นคนป่วยออดแอดๆนะคะ มีโรคประจำตัวด้วยมีภูมิแพ้อย่างนี้นะคะ แล้วพอร่างกายเริ่มดีขึ้นหันมาออกกำลังกายหันมาวิ่ง พอวิ่งเสร็จแล้วเอา m-ex มาทานควบคู่ด้วย ปรากฏว่าดียิ่งขึ้นกว่าเดิมโอ้เป็นไงบ้างคะสุดยอดมากๆเลยเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพรก็ขอจบการนำเสนอ m-ex เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกๆท่านนะคะ ต้องกลับบ้านไปแล้วก็ฉีกซอง m-ex แล้วก็ทานกันทุกคนแน่ๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จพบกันบนเวทีแห่งความสำเร็จ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย